นี่ครับเพียบเลยครับผม แมงเม่าโผล่หัวออกมา กินกึบกินกึบเหรอครับผมแมงเม่าใหญ่นะครับแมงเม่าใหญ่ นะครับมันจะแมงเม่าหน่อย ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง มือฝนตกครับแมงเม่าออกเต็มเลยพี่น้อง เบิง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  นี่ตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆฝนตกครับแมงเม่าออก อึ่งกะออกครับพี่น้อง อุ่น เบิ่งมันกินครับพี่น้อง ดูเขากินดูเขากิน ปอด ท้องแตกไปละมั้งเนี่ย เพียบเลยครับผม นี่ อยู่อำเภอห้วยแถลงนะครับอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา นะครับฝนตก อึ่งออกครับพี่น้อง ใต้ถุนบ้านผมนี่แหละครับเป็น10ครับผม คุณ เต้นพ่อปัน นี่เป็นวัฏจักรชีวิตนะครับธรรมชาตินะครับ ฝนตกแมงเม่าออก อึ่งก็จะมากินแมงเม่าแบบนี้แหละครับพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นผู้ใดบ่เคยเบิ่งก็เบิ่งเด้อ พุ่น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  เพียบเลยครับผมเดี๋ยวจะถ่ายฟังพุ่นให้เบิ่งนำครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับผม แมงเม่ามันออกจากหูมานะครับ พุ่น หนึ่งสองสามตัวใดอิ่มแล้วก็ถอย ตัวใดบ่ทันอิ่มก็มากิน ที่นี่สองตัว โอ้ยพี่น้องคุณคุณคุณ เห็นป่ะครับ คุณรอกันสองตัวเอาทั้งพี่มาอีกแล้วพี่ พี่ทั้งพี่ ไปละ ตัวใดออกมากะหิวก็มากินเด้อ ฟรีครับฟรีบุฟเฟ่แมลงเม่านะครับ วันนี้เป็นวันของเจ้านะครับเจ้าอึ่งอ่างผู้น่ารัก ไก่กับพ่อไก่เอา เพียบเลยครับคุณ อิ่มแล้วเปลี่ยนกันโอ้ยออกไปอีกแล้วออกอีกแล้ว คุณเอา บับ อัน เบียด อยู่ใต้หูเนาะพี่น้องมันอยากกินยำไหนมันก็ออกมาแล้วครับ ป๊าด เบิ่งแมงเม่าออกมาพี่น้องเห็นบ่ครับ อย่าว่าอึ่งไข่เด้อพี่น้อง จับไปปิ้งจับไปต้มนี่อย่าว่าอึ่งไข่เด้อ มันเป็นอึ่งอ่าง อึ่งอ่าง คุณ ปล่อยให้เขากินเต็มที่เลยครับ <coughs> เต็มคาราเบลนะครับ โดยธรรมชาติของอึ่งอ่างนะครับหรือว่าแมงเม่าเนี่ยครับฝนตกหนักมื้อนี้ห้วยแถลงฝนตกอย่างหนักเลยพี่น้อง พอตกครับดินข้างล่างมันเปียกนะครับแมงเม่าโดยสัญชาตญาณมันก็จะฮู้นะครับ แล้วอึ่งมันก็จะฮู้ว่าฝนตกหนักมันก็จะขึ้นมากินแมงเม่านะครับ พออึ่งอ่างเขากินแล้วเขาสะสมอาหารแล้วนะครับเขาก็จะไปหาที่ผสมพันธุ์ วางไข่ นะครับ พอวางไข่เสร็จนะครับผสมพันธุ์เสร็จวางไข่เสร็จตามแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วเขาก็จะไปฝังตัวในดินต่อไป ขี้โพไข่ๆอ่องล่องอ่องล่องล่ะพี่น้อง เบยเอา เต็มที่ไปเลยครับลูกพี่ มันคือสีแซ่บคือสีนัวเนาะผมว่านี่เนาะ ว่ากันบ่ได้หรอกครับของแซ่บเขาเนาะ ของแซ่บเขานะครับ คุณพี่น้องบินเต็มฟ้าเลยครับแมงเม่า หลายครั้งอีหลีครับผม นี่เป็นฝนตกแห้งที่สุดในรอบ ปีนี้นะครับ ในรอบปีนี้ของอำเภอห้วยแถลงโคราชนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงชาร์จแบตเตอรี่เดี๋ยวเราไปหาจับกบจับอึ่งกัน นะครับ นี่ครับเพียบเลยครับผม แมงเม่าโผล่หัวออกมา กินกึบกินกึบเหรอครับผมแมงเม่าใหญ่นะครับแมงเม่าใหญ่ นะครับมันจะแมงเม่าหน่อยแมงเม่าใหญ่โอ้ยฟ้าแล้ว ฟ้าฮ้องแล้วพี่น้องโอเคครับขอบคุณสำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับผม นะครับเป็นกำลังใจให้กัน ตลอดมานะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วฟ้าฮ้องแล้ว